เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ช่วงของเด็ดเอ็ดตะโร
ของเด็ดของเราวันนี้นะคะ ซื้อกินก็อร่อยซื้อไปขายก็ดีห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นของกินเล่นที่น่ากินมากแล้วก็ราคาน่ารักด้วยนะคะ ตอนนี้มินนี่อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาว แล้วก็อยู่กับคุณป้าติ๋มด้วยเป็นประธานกลุ่ม
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอ
บ้านโป่งค่ะ
จังหวัดราชบุรีค่ะ
ใช่ค่ะป้าก็เลยมองในชุมชนเราอะมีข้าวเยอะ ก็เลยเอาข้าวมาแปรรูปเป็นข้าวตัง
ค่ะ
ตอนนี้มีแปดหน้าลูก
แปดหน้าบอกเลยว่าน่ากินแทบทุกหน้าเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกหน้าเด็ดเด็ดเด่นเด่นมาชิมกันข้าวตังมีรสอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็จะมีธัญพืช เนย สาหร่าย งา อัลมอนด์ แล้วก็ต้มยำ น้ำพริกปลา
ค่ะ
คางกุ้ง
หมูหยองสินค้าของเราวันนี้นะคะ มีด้วยกันสองราคาเท่านั้นก็คือ สามสิบ บาทกับ ห้าสิบ บาท เดี๋ยวให้ดูแพคเกจจิ้งกันก่อนนะคะข้าวตังนะคะ แบบถุงแบบนี้ราคาอยู่ที่
สามสิบลูก
มีโปรโมชั่นด้วย
ค่ะ ถ้าซื้อสี่แถมหนึ่งค่ะ
เป็น ห้า ถุง หนึ่งร้อย บาท ซึ่งโปรโมชั่นนี้ก็คือมีพิเศษมีตลอดอยู่แล้ว
มีตลอดลูก
นะคะ ถ้าแบบกระป๋องแบบนี้นะคะ
จะขายอยู่ที่ห้าสิบบาทลูก
ห้าสิบ บาทค่ะ คราวนี้เรามาชิมกันดีกว่า รสไหนขายดีคะคุณแม่
ค่ะ หมูหยองลูก
หนูเริ่มจากหมูหยองก่อนนะ
ค่ะ
ข้าวตังเนี่ยทอดมาเป็นแผ่นกลมๆ
ถ้าเราก็ส่งเข้าห้องแต่งหน้า แต่งหน้าเสร็จเราก็เข้าไปอบในตู้อบลมร้อนอีกหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาแพ็ค
อืม
แล้วก็ออกมาเป็นขนมอย่างนี้
อืม คุณผู้ชมรสหมูหยองอร่อยมาก คือข้าวตังนะคะ กรอบแล้วก็หอมกับว่ากลิ่นข้าวทอดมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวหน้าหมูหยองอันนี้ค่ะ พริกเผาหวานๆ แล้วก็มีหมูหยองโรย อันนี้ไม่เผ็ดเลยเด็กกินได้นะคะ ในจานแรกนี่นะคะ มีมาสี่รสเนาะ มีหมูหยองเมื่อกี้ที่มินชิมไปนะคะ แล้วก็มีงา มีต้มยำ แล้วก็มีเป็นธัญพืช
ธัญพืชลูก
ซึ่งธัญพืชนี่แหละเป็นรสที่คุณแม่บอกว่า number one เลย
ขายดี ที่ ใช่ลูก
ทำไมรสนี้ถึงขายดีอะคะ
ก็คือคนทานเพื่อสุขภาพไงลูก มันจะไม่มีเนื้อสัตว์มีถั่วมีงาลูก
ที่คุณผู้ชมเห็นความฉ่ำๆที่เหมือนเป็นซอสทาอยู่ข้างล่าง ตัวธัญพืชที่โรยอยู่ด้านบนนี่คือเป็นซอสสูตรพิเศษของคุณแม่เลย
ใช่ค่ะ
เราใส่อะไรบ้างคะคุณแม่
ก็ใส่น้ำตาลโตนด น้ำพริกเผา แล้วก็ผักชี รากผักชี กระเทียมพริกไทยอย่างเงี้ย
หนูรู้แล้วทำไมรสนี้ถึงขายดีคุณแม่ คือตัวซอสที่ทาอยู่นะคะ ออกแบบว่าหวานหอมกำลังดีมาก ส่วนตัวธัญพืชที่อยู่ข้างบนนะคะ มันยังมีความกรอบอยู่ มันเข้ากันมาก ตัวข้าวตังกรอบ ตัวซอสอร่อย แล้วตัวธัญพืชที่อยู่ด้านบนก็คือกรอบมัน อร่อยมาก อันนี้หน้าเนยแอลมอนด์คุณผู้ชม มีตัวเมล็ดทานตะวันกับแอลมอนด์สไลด์มาอยู่บนแผ่นนี้ด้วย อืม ตัวรสเนยนมแอลมอนด์เนี่ยนะคะ หอมนมมากๆ แล้วหวานคือหวานน้อยมาก สำหรับคนชอบกินหวานน้อยเนี่ยต้องชอบ มันกลมกล่อมอร่อยมาก แล้วก็ได้ความมันๆของแอลมอนด์กับเมล็ดทานตะวันด้วย
ตัวสุดท้ายลูก ไข่ผำ
นี่อัดแน่นไปด้วยธัญพืชทั้งหลายเลยนะ มีงาขาวงาดำเมล็ดทานตะวันถั่ว ตัวรสไข่ผำเนี่ยนะคะ เหมือนมีความผสมสองรสคุณแม่ เหมือนเป็นหน้าธัญพืชกับสาหร่ายรวมกัน
ตัวแรกก็จะเป็นกล้วยทิพรสตัวนี้ที่ได้พระราชทานรางวัลระดับประเทศ
อันนี้ทำจากกล้วยเหรอคะคุณแม่
ค่ะ กล้วยก็ได้เผือกก็ได้ ช่วงที่ว่ากล้วยขาดเราก็ใช้เผือก
อ๋อ อย่างอันนี้เป็นเผือกแน่เลยคุณแม่ทำยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็เหมือนกับเอาเผือกมาปอกแล้วก็ไปทอด แล้วก็มาผัด ปรุงรสด้วยน้ำพริก งา
ค่ะ
ถั่ว ลิสง แล้วก็น้ำพริกเผา คลุกเคล้าให้มันสามรสแบบปลาลูก
รสชาติเข้มข้น แล้วก็ตัวเผือกที่ทอดมาฉาบมาเนี่ยยังคงกรอบอยู่ มาเป็นแท่งกรอบๆ แล้วก็เคลือบด้วยซอสแบบนี้ ซอสจะออกแบบว่าหวานเผ็ดเค็มแบบนี้เลย กินง่ายนะคะ และอีกอันนึงค่ะอันนี้
ก็คือนางเอกของกลุ่มเลยลูกคือกล้วยหน้าธัญพืชลูก
นานแน่นเวอร์
ก็คือเอากล้วยไปทอดแล้วเราก็มาแต่งหน้าด้วยถั่วงา แล้วก็เข้าไปอบอีกหนึ่งชั่วโมงลูก
อร่อยมาก ตัวกล้วยฉาบเนี่ยเขาอร่อยอยู่แล้ว เขามีความกรอบ แต่พอเขาไปโดนตัวซอสที่เป็นสูตรเฉพาะของทางกลุ่มเนี่ย มันได้ความหวานเค็ม แล้วตัวธัญพืชที่โรยอยู่ก็ยังคงกรอบอยู่ พอมันกินรวมกันแล้วนะคะ มันได้ทั้งแบบว่าความมัน ความหอม ได้รสชาติแบบว่าเค็มๆหวานๆ อร่อยมาก ซึ่งถ้าเป็นตัวกล้วยหน้าธัญพืชนะคะ กับตัวกล้วยทิพรสหรือว่าเผือกทิพรสแบบที่มินชิมไปเมื่อกี้เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบบาทมาในกล่องแบบนี้นะคะ
ห้าสิบบาท
มีอีกหน้าหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับสายสุขภาพเลยนะคะ ก็คือข้าวตังไรซ์เบอร์รี่ อันนี้ตัวข้าวตังก็จะทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แล้วก็แยกออกมาเป็น สาม ชิ้น กินเล่นๆนี่คือได้เลย ห้าสิบ บาทเหมือนกัน หรือว่าจะซื้อไปต่อยอดเอาไปขาย เรามีราคาส่งด้วย
มีค่ะ ราคาส่งก็มีลูก ถ้าเกิดซื้อเป็นร้อยก็ราคาส่งที่ สามสิบห้าบาท
คุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมอุดหนุนเลยนะคะ สินค้าของเราวันนี้ย้ำอีกทีว่ามีแค่ สอง ราคาเท่านั้นคือ สามสิบ บาทกับ ห้าสิบ บาท ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อสินค้าของเราไปเนี่ย กระจายรายได้สู่ใครบ้างคะ
ที่กลุ่มป้าก็จะมีผู้สูงอายุ
อืม
ผู้พิการ
อืม
แล้วก็ผู้ด้อยโอกาส คืนสู่ชุมชนเป็นสวัสดิการ
อืม
เกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็มีทุนการศึกษาให้เด็กที่โรงเรียนด้วยลูก
ถ้าเกิดว่าเพิ่งเข้ามาดูนะคะ อาจจะจดเบอร์ไม่ทัน จดรายละเอียดไม่ทัน ไม่เป็นไรเลยค่ะ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทาง Facebook ของรายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโลค่ะ และวันนี้รายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโลของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ วันนี้มินนี่และ นางงาม
อืม ป
บ้านโป่งคุณป้าติ๋มลาไปแล้ว
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อมรินทร์ทีวี แจกใหญ่ส่งท้ายปี ดูทั้งวัน แจกทุกวัน ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
Amarin Tiwi.